อ้าวสวัสดีพี่น้อง ชาวไทยทุกท่านด้วย วันนี้เนี่ยนะ แล้วก็จะมาสอนทำลิฟต์นั่นเองนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมของให้ผู้ชมเลยนะ ซึ่งของที่ผมมีอยู่นี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงผมใช่ปะแต่รอบเนี้ยได้ยินเสียงผมแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือในหีบผมนะครับของทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือของทั้งหมดของผมเลย มี obsidian อันนี้คือทำลิฟต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำลิฟต์ ขออนุญาตเตรียมของให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งอุปกรณ์หลักๆเลยก็คือต้องมี Observe นะคุณผู้ชมต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้เลย นี่เอามาเลย Observe ซึ่งการสร้างเนี่ยก็3x3 เลย มา กว้าง3ยาว5นะคุณผู้ชมครับ1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5แล้วขุดต่อไปยาวๆอีกเรื่อยๆครับ แต่ผมต้องใช้เวลานับด้วยนะว่าผมทำผิดหรือทำถูก ซึ่งเวลาเรานับตั้งแต่1 1อันนี้คือ1 2แล้วก็3นะ ตรงนี้คือเราเริ่มนับ1ใหม่เลยนะ พอเราถึงไอ้ริมสุดตรงนี้นะ ริมสุดพอเราถึงริมสุดก็คือเราต้องนับ1ใหม่ อันนี้คือ1 2
เอออยู่ในนี้เย็นหน่อยใช่ไหม
ครับ
เปิดพัดลมเอาลูก เปิดไหม
เปิดนะเปิดนะพ่อ
ให้มันตัดลมเนาะ หรือว่าไง
ให้มันถึงตัวเราเนี่ยแหละดีสุดดีสุด
เอาเหรอ
เอาล่ะ ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม พ่อมารบกวนอีกแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะขุดไป4บล็อกนะ1 2 3 4ก็จะเป็นประมาณนี้เลย1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เดี๋ยวผมจะใช้เวลาขุดละไม่พูดละไม่พูดละ เดี๋ยวก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่โอ้โหฝนตกอีกแล้วอะไรเนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะ เอาล่ะตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะใกล้จะมืดแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้วคุณผู้ชมเอ้ย จะมืดอีกแล้ว top set day top set day เพราะว่ามันต้องลงขั้นตอนหลายอย่างนะ มันจึงเลยยาว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงวงจรกันเลย วันนี้เราขุดเกินมานี่หว่ามา ตายแล้วคุณผู้ชมเอ้ย ทำผิดอีกแล้ว มา เดี๋ยวเราต้องใส่กลับคืนหน้าเนี่ย เอาล่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขอกินยานะขอกิน night vision หน่อยนะ เพราะว่ามันมืด มันมืด มันมืด เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก็คืออันดับแรก เราจะใช้บล็อกอะไรก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้เราให้ทุกคนใส่ redstone แล้วก็ใส่ sticky piston เดี๋ยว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 ผมว่ามันน่าจะสูงเกินไปป่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทำการเอา เดี๋ยวเราจะเก็บงานโดยการเอา green block มาปิด มา เมื่อวานเราได้สอนการเสก barrier ไปแล้วใช่ปะแต่คราวนี้เราจะสอนการทำลิฟต์ ซึ่งมันจะมี Minecraft เวอร์ชันหนึ่ง ที่ชื่อว่า Minecraft Java Edition นะฮะคุณผู้ชมครับ ไว้ Minecraft เวอร์ชันนั้นอ่ะมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีอุปกรณ์ลิฟต์ให้คุณอัตโนมัติเลย เอาละอันนี้คือเราก็ต้องวาง obsidian ไม่ใช่ปะวะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราไปดูกันนะนี่ที่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูว่า obsidian มันต้องวางตรงไหนนี่อันนี้คือผมอ่ะ หันหลังไปทิศตะวัน ทิศเหนือนะครับทิศเหนือคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นเลยนี่ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาของออกก่อนมา เนี่ยไอ้ obsidian ต้องวางตรงนี้นะครับ เอาละ อันนี้ก็ต้องวางobserve แบบหันขึ้นนะครับ เนี่ยบ้าเห็นลูกศรหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับต้องหันขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนเนี้ยมันหันขึ้นจริงหรือเปล่า เพื่อพิสูจน์เลยฮะมา เนี่ยหันขึ้นจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้เราก็ใส่ piston อันนี้เราก็ใส่ slime block ใส่ slime block ไป4ชั้น เดี๋ยวเรามาลงขั้นตอนวงจรกันเลย อันดับแรกคือเราใส่ sticky piston แล้วเราก็วาง slimy block ไป4ชั้น 1 2 3 4นะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็นับตั้งแต่เราวาง observe ไป4ชั้นนะฮะคุณผู้ชม ชั้นนี้คือชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่2ก็คือเราวาง sticky piston แล้วก็ชั้นที่3เราวาง slime block แล้วก็ชั้นที่4แล้วก็จะวาง observe แบบ ลงนั่นเองนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ sticky piston อีกทีนะฮะ เอ้ยทำไมมันวางไม่ได้วะโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย แล้วเราก็จะใส่ slime block แล้วคราวนี้เราก็วาง stone button ลงไป แล้วเดี๋ยวเรามันจะมาทำจุดสูงสุดของมันเลยดีกว่ามา ห้ามออกไปนอกโลกนะเนี่ยเห็นปะ พอความสูงเราอยู่ในระดับนี้เราเริ่มจะมองพื้นดินมองไม่เห็นละเอาละ เนี่ยเห็นปะทุกคนจะสังเกตว่า รอบๆตัวเองเนี่ยจะเต็มไปด้วยสีขาวนะ นั่นก็คือ มองแบบไม่เห็นแล้วนั่นเองนะอะไรเนี่ยม้าอะไรเนี่ย โอ้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวสร้างต่อไปเลยก็แล้วกันไม่พูดมากไม่พูดมาก ว้าย โอ้ตกเลยคุณผู้ชมครับ แต่ผมจะลองทดสอบมันก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ไงตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ วาง piston นะฮะคุณผู้ชมตรงนี้ต้องวาง piston พอเวลามันชนใช่ป่ะมันก็จะได้ ไอ้เจ้า slime block มันจะได้มาชนกับไอ้เจ้า slime block นั่นเองนะ ก็ส่วนประกอบก็จะน่าจะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับผมทำผิดผมทำผิด ผมทำผิดผมทำผิด อู้ item ลงไปข้างโอ้ item 6เลย ซึ่งขั้นตอนการทำ redstone ไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชม ตรงนี้ต้องเป็น obsidian อ้าวไม่ใช่สิ ต้องมาที่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ใส่ piston โอ้ นี่ผมมาซ่อมกลางอากาศก็เลยก็ว่าได้นะเนี่ย มา ต่อมาก็วางredstone มา วางยาวเรื่อยมา ก็จะประมาณนี้ โอ้ย night vision จะหมดละ โอ้โห เดี๋ยวดูดิ6 4 3 2 1 จบครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราขอ กิน night vision อีกรอบ เพราะเมื่อกี้เนี่ย มันหมดสถานะแล้วใช่ปะมา อันนี้คือเดี๋ยวผมจะมาทดสอบใช้ ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ๋อ เราลืม เนี่ยพอเวลา slime block อ่ะมันมาชนกับตรงนี้แล้วใช่ปะ มันก็จะ ลงให้คุณผู้ชมทันทีเองนะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ขอลงไปข้างล่าง night vision เหลืออยู่เท่าไหร่ละ7 นาทีนะ นี่ลิฟต์มันก็จะทำการขึ้นให้เราไปเรื่อยๆนะครับ นี่คุณผู้ชมก็ฟังเสียงเอากันได้เลยโอ้โห creeper โผล่มาแล้ว เฮ้ยทำไมมันลงเรื่อยๆอ่ะ ใช่ด้วยมันลงนะ เฮ้ยมันลงหรือมันขึ้นกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยมันขึ้นอยู่ เนี่ยไอ้เจ้า slime block ตัวนี้เนี่ยมันจะไปติดกับ เดี๋ยวผมจะออกจากลิฟต์ นี่มันจะขยับขึ้นมันจะขยับขึ้นเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเรา รอดู ลืมไปได้ไงคุณผู้ชมครับผมลืมวาง slime block ไปชั้นที่4โอ้ยลืม What?
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วผู้ชม นี่มันก็จะติดอยู่แบบนี้นะฮะ พอเราจะลงปุ๊บเราก็ต้องกดตรงนี้นะ มา โหปุ่มอะไรวะอยู่สักไกลเชียว เนี่ยป้ามันก็จะทำการลงให้ผมอัตโนมัตินะ แต่ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้นี้ โอ้นะมาไม่ลงให้ผมเลย นี่ เฮ้ยทำไมมัน ก็สำหรับลิฟต์ก็ไว้ประมาณก็พอไว้แค่นี้นะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย